เลี้ยงงัวนี่ได้ดินได้รถได้นั่นได้นี่แม่นความจริงบ่ครับเนี่ย
แม่นครับ
อืม
ขาย ก็ขายงัวไปซื้อรถไถ
ครับ
เออ ก็ขายงัวไปซื้อรถเกี่ยวออกเออซื้อรถไถนี่ก็ รถไถนี่ก็แต่ออกมาประมาณ ห้าปีแล้วแหละ
ครับ
คันนั้นดาวไอ้ไอ้ สี่เจ็ด
ครับ
นี่ก็ดาวเขาสามแสนสามแสนแปด
ครับผม
เออมันแปด มันแปดแสนหกบอก
อ๋อ
ครับ
ครับ ก็ได้รถไถมา
ก็เลยรถไถมา
ครับ
พอดีรถไถแล้ว ผมก็เลยงัวต่อลูกก็อยากได้รถเกี่ยว
ครับ
เออพอมีเงินในขายงัวขายงัวอีกแล้วก็ ลูกก็มีเงินจากรถไถไหนก็ไปดาวรถเกี่ยวมา
เอารถเกี่ยวอีก
เอารถเกี่ยวอีกครับ
ก็เงินจากงัวนี่ล่ะ
เงินจากงัวนี่แหละ
โอ้ นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ที่นี่ ทั้งเสียออกรถออกหยังก็สร้างถ้าเฮาบ่มีงัวนี่ อย่าไปออกมันเถอะ
ครับ
เวลามันตั้นฝืดขึ้นมานี่ บ่มีหยังออกเลยไปเยี่ยมพี่น้องพี่น้องก็มีคนจนคนทุกข์คือกัน
อืม ครับผม
เออจะเป็นหยังเอา คือแม่ลูกนี่ไปขายเจ็ดหมื่นมื้อนี้ครับก็ให้จะได้ครับ
ครับ
เออ
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นว่าเจ็ดหมื่นนะครับ
ครับแม่ลูก
แม่ลูกนะครับขายง่ายราคานี่นะครับ
แม่ลูกเจ็ดหมื่น
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับ ผมอยู่ที่อำเภอขุนหาญครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเยี่ยมผู้ใหญ่ยินนะครับ ซึ่งเพิ่นอ่าเริ่ม เลี้ยงงัวของเพิ่นนะครับ จากเงินยืมห้าหมื่นนะครับ จนว่าซุมื้อนี้นะครับ สามารถซื้อรถนะครับซื้อรถไถ รถเกี่ยวรถยนต์นะครับแล้วก็ซื้อไร่ซื้อนานะครับ โดยอาชีพการเลี้ยงงัวของเพิ่นนี่แหละนะครับ เพิ่นบอกผมว่าจังซี่นะครับ เดี๋ยวเนื้อหาสิเป็นจังไดแน่นะครับ ผมสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ ไปคุยกับผู้ใหญ่ยินนำกันครับ ไปกันเลยครับ ครับพ่อแม่พี่น้องครับ ตอนนี้มานั่งกินข้าวล่อไป อ่า ไปไปฟาร์มไหนก่อน
ฟาร์มผู้ใหญ่ยิน
ฟาร์มผู้ใหญ่ยินนะครับ
อำเภอขุนหาญ
อำเภอขุนหาญนะครับ ตอนนี้แต่ว่า กินข้าวแล้วนะครับ พอดีเดี๋ยวไปเห็นป้ายเพิ่น ป้ายพระเอกหมอลำนะครับพระเอกหมอลำผมก็เลยคันคันเพิ่นหมอลำให้ฟังมาสิบ่จ่ายเงินเพิ่นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับใส่คำคูเนาะนะครับแต่ว่าเพิ่นก็ใจดีเพิ่นว่า เพิ่นว่าเดี๋ยวสิลำให้ฟังนะครับ เดี๋ยวเราจะไปฟังเสียงพระเอกหมอลำเก่าครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นมาขาย เพิ่นมาขายเป็นนะเป็นร้านอาหารตามสั่งบ่
ครับ
เนาะ
ต้มลาบก้อย
ต้มลาบก้อยปลาเผานะครับ
ปลาเผา
เดี๋ยวเสียงเพิ่นสิดีปานใดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปฟังเสียงเพิ่นนำกันครับผม
สัมพันธ์ใจยังบ่สิ้น ทุกท้องกินเจียวหา ผมเฉลิมพรขอบคุณหลายที่ฝ่ายแฟนบ่ลาลาง พ่อแม่ทำบุญสร้างหามาลำซ้ำบ่ เบื่อ ได้พบกันมาหลายเทือเสมอญาติพี่น้องในทองความอุทร เอาละหันก้าวย้อน ในท้องเรื่องพรษา ได้เวลาอันเหมาะสมไม่รับชมนิทานเรื่อง ดอนนาเพียงเป็นน้ำบานผมเฉลิมพรในนิทานเป็นตอนเริ่มประเดิมกาว ผมเฉลิมพรความเสียเป็น
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ดาวบอกสาวๆทั้งบริม
สวัสดีครับขออนุญาตแนะนำตัวให้พี่ให้น้องทั้งบ้านหูจักนะครับ
ครับผมชื่อพ่อยินจันคณา
าน ในค
ครับผม
อยู่บ้านหนองคู่
ืน
ครับ
นี้
ตำบลโพกระสังอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ
ยัง
ครับผมนะครับวันนี้พาพี่พาน้องมาเยี่ยมอ่าผู้ใหญ่เขาเอิ้นผู้ใหญ่บ่
ผู้ใหญ่ครับ
ผู้ใหญ่ยิน
ผู้ใหญ่ยินผู้ใหญ่เก่า
ครับผู้ใหญ่ยินผู้ใหญ่เพิ่นเป็นผู้ใหญ่เก่านะครับพ่อแม่พี่น้องครับการเลี้ยงวัวของผู้ใหญ่นี่เกิดขึ้นมาได้จากไหนครับโดนหรือยัง
เกิดขึ้นแต่ก่อนกับผมไป ได้เงินมาผมเป็นผู้ซอยครับกู้เงินมาหาหมื่น
ครับ
นี่ผมก็ซื้อตัวไหนงามๆเอามาไว้เป็นแม่พันธุ์
ครับ
อันใดบางงามผมก็ซื้อมาขายครับ
ครับ
เออแต่ก่อนว่าว่ามันถูก
ครับ
ขายโต๊ะซื้อมาโต๊ะละหาพันผมก็ขายโต๊ะละหกพันนายเจ็ดพันแน่แหละแต่มันสิได้
อ๋อ
ครับเพราะว่าแต่ก่อนนั่นคนหาซื้อหลาย
ครับ
เออคนพ่อค้าก็หลาย อย่างมาซื้อมาปั๊บเขาก็มาขอซื้อต่อเลย
อืม ครับ
เออ
บัดนี้ตอนตะกี้เงินหาหมื่นเฮาซื้อได้หลายโตครับจักโตครับ
เงินหาหมื่นซื้อได้เป็นสิบตัวครับ
เป็นสิบพุ่นบ่
ครับ
โอ
ตัวละหาพัน
้ ตัวละเฉลี่ยตัวละห้าพันเนาะนะครับ
ครับ ถือ
มันถูกเนาะบัดนี้ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่มาเลี้ยงจังได๋มาเลี้ยงแบบแต่งตัวพอส่ำหนึ่งให้มันอ้วนๆแล้วก็ขาย
มาแรง มาเลี้ยงกับเบิ่งดูแลมันให้ดี
ครับ
ก็หนึ่ง มาฉีดบำรุง
ครับ
สองถ่ายพยาธิ
อืม
ปันนี้กับผมมีเกลือแร่ให้กินแน่
ครับ
ทีนี้ก็ใส่อาหารใส่ห้ำให้กินแน่เพราะผมมีเรื่องสีเองนะ
ครับ โอ
สีได้ห้ำมากอะมาใส่มันกินแล้วก็กากน้ำตาลมันบ่ค่อยกินใส่กากน้ำตาลแน่
้ ครับ
แค่นี้มันดุดกินมันกินดุดกินกากน้ำตาลเรากินอิ่มหมดนะ
อ๋อ
พอต้องบำรุงให้มัน
ครับ
ไอ้ชาวบ้านเขาบ่ฮู้เขาเลี้ยงงัวเขาอยากได้แต่อ้วนเออแต่ราคาเขาบ่ฮู้เลี้ยง
ครับ
เขาบ่ได้ไปฉีดยาฆ่าพยาธิเขาบ่ได้ฉีดบำรุงเขาเบิ่งดูแลงัวบ่ดี
อืมครับ
ผมเลยสนใจเนี่ยผมเป็นคนฉีดเอง
ครับ
ได้งัวอ้วนไว้
โอ้บัดนี้ย้อนกับการว่าเฮามาดูแลดีๆนี่โดนหรือยังครับ
โดนแล้วประมาณสิบปีครับ
ประมาณสิบปีตั้งแต่เริ่มต้นอันผู้ใหญ่ก็ ก็มีการเอางัวเข้ามาฉีดยาบำรุงถ่ายพยาธิเลยโอ้
ครับ
ก็เลยเฮ็ดให้งัวผู้ใหญ่จากที่ว่างัวถูกๆก็มาเป็น
มาเป็นงัวอ้วนงัวงาม
อ๋อมาเป็นงัวอ้วนงัวงามนะครับบัดนี้ก็ขายก็ได้กำไร
ครับ ขายได้กำไรครับ
ขายขายได้กำไรนะครับเฮ็ดแบบนี้ต่อเนื่องมาเลย
แค่ตอนหนึ่งมาเลยครับบ่เคยขาด
เฮ็ด โอ้บ่เคยขาดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้คือเริ่มต้นนะครับพอผู้ใหญ่เพิ่นว่าเริ่มต้นจากงัว สิบโตนะครับโดยการเงินยืมนะครับปัจจุบันนี่เฮาได้หยังจากการเลี้ยงงัวแหน่
มันได้หลายอย่างการเลี้ยงวัวครับ
ครับ
หนึ่งเขาได้ขายลูก
ครับ
สองเขาได้ปุ๋ยขาย เออ
อืม ครับ
นั่นแหละสามซึ่งมันเดี๋ยวผมก็ซื้อพ่อพันธุ์มาผสมเองนั่นนี่
ครับ
เออแต่ว่าพ่อพันธุ์ผมมันแก่เลยผมก็เอาออก
อ๋อ
เออผมจะซื้อใหม่นี่เห็นเห็นเห็นนี่ลูกมันจะเอามาสีแดงเลย
ครับผม
เห็นลูกมันมีแต่แดงหมดเลยเพราะว่างัวแดงเนี่ยมันคืองัวขาว
อ๋อ ครับ
งัวแดงที่มีราคา ครับ
อืม
นี่ผมในเจ็ดเดือนนี่ผมให้ผมสามหมื่นผมบอกบอกขายเลย
ครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นว่างัวผู้ใหญ่เพิ่นว่าเจ็ดเดือนนะครับเขามาให้สามหมื่นบ่ทันได้ขายอยู่
แม่น
นะครับบัดนี้วิธีการเลือกนี่เดี๋ยวแนะนำพ่อแม่พี่น้องเนี่ยงัวแบบใดจังสิจังสิเข้าสเปคของผู้ใหญ่เนาะ
งัวเขาสเปกก็ผมให้เบิ่งได้ครับ
ครับ
คืองัวผมนี่หนึ่งท้องใหญ่
ครับ
กระดูกกลาง
ครับ
ท้ายเปิดหางใหญ่
อืม
กับพอพันธุ์ก็คือกัน
ครับ
ผมเสือแบบว่าผสมลูกได้ลูกปั๊บลูกมันคือพอเลยครับ
ครับ
เออได้คือพอหมดงามหมดบ่มีหม่องติ
อื
ไปอยู่ไสเขาก็มัก
ม ครับ
เห็นบอลน่ะออกใหม่ๆ
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับงัว
ออกใหม่ๆ
ผู้ใหญ่นะครับ จริงๆเพิ่นมีพ่อพันธุ์คุ้มฝูงนะครับ
ครับ
พ่อพันธุ์คุ้มฝูงนี่ก็คือเพิ่นมาจ่ายลูกงามนะครับของเพิ่นออกมาสีแดงนะครับ
แม่น
เดี๋ยวต้องถามเพิ่นนะครับว่าข้อดีนะครับของการมีพ่อพันธุ์คุ้มฝูงนี่เป็นจังไดก่อครับ
พอพันธุ์คุ้มฝูงนี่ก็ผมไปหาซื้อในฟาร์มเขา
ครับ
ฟาร์มเขาได้ดีๆผมไปเบิ่งผมเป็นคนเบิ่งวัวออกนะ
อืม
เออมีกระดูกคางสุดหรือว่ากระดูกคางบ่งามท้ายบอดี้นี่ผมบ่เอา
ครับ
เพราะงัวมันมีหลายเลือกอยู่ครับ
ครับ
เลือกเบิ่งตัวใดมันจะดีเห็นให้พอเอามาเนี่ยว่าท้ายก็ดีหางก็ดี
อืม
ไปขายไผก็มักเออเห็นจุ้งเขาขอซื้อเลยนะเขาขอซื้อเลยมัน
ครับ ครับ
มันได้ดี
ครับบัดนี้ได้ยินข่าวว่าอ่าขายขายขายงัวค้างัวเนี่ยเลี้ยงงัวเนี่ยได้ดินได้รถได้นั่นได้นี่แม่นความจริงบ่ครับเนี่ย
แม่นครับ
อืม
ขายก็ขายงัวไปซื้อรถไถ
ครับ
เออก็ขายงัวไปซื้อรถเกี่ยวออกเออซื้อรถไถนี่ก็รถไถนี่ก็แต่ออกมาประมาณห้าปีแล้วแหละ
ครับ
คันนั้นดาวไอ้ไอ้สี่เจ็ด
ครับ
นี่ก็ดาวเขาสามแสนสามแสนแปด
ครับผม
เออมันแปดมันแปดแสนหกบอก
อ๋อ
ครับ
ครับ ก็ได้รถไถมา
ก็เลยรถไถมา
ครับ
พอดีรถไถแล้วผมก็เลยงัวต่อลูกก็อยากได้รถเกี่ยว
ครับ
เออพอมีเงินในขายงัวขายงัวอีกแล้วก็ลูกก็มีเงินจากรถไถไหนก็ไปดาวรถเกี่ยวมา
เอารถเกี่ยวอีก
เอารถเกี่ยวอีกครับ
ก็เงินจากงัวนี่ล่ะ
เงินแต่งัวนี่แหละ
โอ้ นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ที่นี่ ทั้งสิออกรถออกหยังก็สร้างถ้าเฮาบ่มีงัวนี่อย่าไปออกมันเถาะ
ครับ
เวลามันตั้นฝืดขึ้นมานี่บ่มีหยังออกเลยไปเยี่ยมพี่น้องพี่น้องก็มีคนจนคนทุกข์คือกัน
อืม ครับผม
เออจะเป็นหยังเอาคือแม่ลูกนี่ไปขายเจ็ดหมื่นมื้อนี้เขาก็ให้เราได้ครับ
ครับ นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับเพิ่นว่าเจ็ดหมื่นนะครับ
ครับแม่ลูก
แม่ลูกนะครับขายง่ายราคานี่นะครับ
แม่ลูกเจ็ดหมื่น ง่าย
อันนี้คือเพิ่นว่านะครับพ่อแม่พี่น้องครับ อันนี้คืองัวที่ที่เลี้ยงอยู่นะครับ จริงๆเขามีสองขอกนะครับเขามีสองขอกเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งอีกขอกหนึ่งน้องดินก็เห็นหยังอยู่ครับ
อ่าอันกำลังเอาอาที่ไข่โตซ่านอันให้งัวกินค่ะ
ให้งัวกิน
แม่นกินได้ทุก
อ๋อ
ทุกรุ่นทุกวัยค่ะ
ถูกเพิ่นซอยเรื่องหยังแน่นี่
ทุกอย่างเลยค่ะบำรุงระบบสืบพันธุ์บำรุง ระบบกล้ามเนื้อแล้วก็ผิวพรรณดี
ก็อย่างที่เห็นเนาะ
ทุกอย่างเลยค่ะอย่างที่เห็นเลย
อย่างที่เห็นนะครับ
ซอยได้ให้งัวควายเป็นสัตว์
ซอย อืม
เป็นสัตว์เร็วพอ
เป็นสัตว์เร็วพร้อมนะครับเจ้า
มามาตรงรอบแล้วค่ะ เสริมแร่ธาตุสร้างภูมิคุ้มกันเนาะค่ะ
เออแมนครับโอ้
ได้หมดทุกอย่างค่ะ
ได้เบิดทุกอย่างครบวงจรนะครับตอบ
กินก็ง่ายพร้อมเด้ค่ะ
อืม
หนึ่งฝาผสมน้ำยี่สิบลิตร
แค่นั้น
ใช่ค่ะ
แค่นั้นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
สร้างก็ง่ายพร้อมค่ะ
ครับ โอ้ซื้อมาเท่าไหร่เนี่ย
หนูสั่งมา สามขวดเก้าร้อยค่ะ
สามขวดเก้าร้อย
เก็บเงินปลายทาง
เก็บเงินปลายทาง <laughs> ง่ายๆเนาะ
แม่นค่ะ
นะครับ โปรโมชั่นสามสามขวดเก้าร้อยน้องดินเพิ่นซื้อมานะครับ อันนี้เพิ่นใส่อยู่เสริมแร่ธาตุกินหญ้าอย่างเดียวบ่พอ
แม่น เสริมแร่ธาตุบำรุงน้ำนมพอ
ครับนะครับ อันนี้
ผู้ใดมีปัญหาวัวบ่มีน้ำนมให้กินเลยค่ะ
อืม สั่งไปได้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ครับพ่อแม่พี่น้องครับ อันนี้ก็คืออีกคอกหนึ่งนะครับ ของของผู้ใหญ่นะครับบัดนี้แนวทางการเลี้ยงคอกนี่เป็นจังได๋ก็ครับนี่
อันนี้ผมใส่งัวขุนครับ
อืม
งัวขุนซื้อมาใส่ขุนอยู่คอนี่ครับ
ครับ คุณแนวใดนอครับ
ขุนก็นี่แหละมาใส่คอกเขาก็ปล่อย
ครับ
เออคอกนี่คอกนี่แต่ก่อนมันหลุบมันนี่เข้าให้ที่ไหนมันเสด็จปุ๋ยหลาย
อืม
ผมเลี้ยงหมูหลุม
ครับ
ผมขุดขุดขี้หมูนั่นมาใส่คอก
ครับ
เอางัวมาใส่เป็นที่บ่มีแฉะบ่มีเปียกตลอดปี
โอ
แล้วเอางัวคอกใส่นี่
้ ครับ
ที่นี่โครงการเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง
ครับ
สมัยนั้นเพิ่นซื้อปุ๋ยกิโลสี่บาท
อืม
ผมขุดสามขอกนี่ไปขายดิได้สิบเจ็ดตัน
ครับ สิบเจ็ดตัน
ครับ
กะตันหนึ่งกะสี่หมื่นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับบอบอบอตันหนึ่งสี่พัน
อ่า เอาตันหนึ่งสี่พันมา
ครับ
ตันหนึ่งสี่พันนะ
กิโลสี่บาท
ตันหนึ่งสี่พันนะครับ กิโลสี่บาทนี่
สิบเจ็ดตัน
อ่าสิบตันกับเป็นเงินสี่หมื่นเนาะครับเนาะ
ครับครับ
สี่หมื่นนะครับ แล้วก็อ่าบวกอีกเจ็ดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวต้องถามผู้ช่วยนะครับมื้อนี้มาบ่ได้มาคนเดียวนะครับ มาครับ อันนี้คืออ่าสวัสดีครับหน่อยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อันนี้คือผู้ช่วยนะครับผู้กำกับมื้อนี้
ครับ ครับ
นะครับ มาจากไหนก่อนนี่
อ่า
แนะนำพอเพิ่นมาแนะนำนะครับ
มาแนะนำมาเบิ่งงานมาเบิ่งงาน
ให้มาเบิ่งงานให้แล้วก็แนะนำพอนำให้พ่อพี่น้องได้เห็นนะครับว่าวิธีเลี้ยงงัวเพิ่นเลี้ยงแบบใดแหน่
อ๋อ ครับผมนะครับ
เพิ่นสิเลี้ยงต้นน้ำเลี้ยงขุนนะครับ ว่าเพิ่นเลี้ยงงัวแล้วเพิ่นได้หยังจากงัวแหน่ก็คือที่เพิ่นบอกให้เห็นนะครับ
อืม ครับผม
เพิ่นได้ที่จากงัวได้รถจากงัว
ครับ ครับ
ครับทุกอย่างเพิ่นได้จากงัวหมดครับ
อ๋อก็เลยอยาก
ก็เลยก็เลยอยาก
ครับ
ให้เราถ่ายทอดความรู้ให้
พ่อแม่พี่น้อง
พ่อพี่น้องได้รู้เบิ่งว่าวิธีเพิ่นเฮ็ดจั่งใด
นะครับ วิธีเพิ่นเนาะจริงๆมีหลายอย่างเนี่ย
จาก จากคนที่บ่ทันมีหยังจนเพิ่นมีเกือบครบทุกอย่างในชีวิตแล้วตอนนี้ครับ
ครับผมนะครับอันนี้คือผู้ช่วยเนาะเอ้าสี่คูณคูณสิบเจ็ดเป็นเท่าไหร่
ได้ได้มันหกพันแปด
หกหมื่นแปดพัน
หกพันแปด หกหมื่นแปดบ่
หกหมื่นแปดพัน
บ่แม่น
อ่า
ฮะ
อ่าสิบเจ็ดสิบอ่าหนึ่งพันเจ็ดคูณสี่หนึ่งพันเจ็ดร้อยคูณสี่ครับ
เจ็ด ครับ หกหมื่นแปด
หกหมื่นแปดพันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับแม่นบ่ครับ
เห็นบ่
แม่นบ่
ตันหนึ่งสี่พัน
ตันหนึ่งสี่พันสิบตันสี่หมื่น
ครับ
นะครับสิบตันสี่หมื่นอ่าห้าห้าตันนี่ก็คือจะเป็นสองหมื่นแล้วนะ
ครับ
อ่าห้าตันก็จะเป็นสองหมื่นบวกอีกสี่หมื่นก็น่าจะหกหมื่นแปดนั่นแหละ
หกหมื่น หกหมื่นแปดครับ
ครับครับ
ครับผมหกหมื่นแปดพันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับตัวนั้นคือขายแต่ขี่ปีนั้น
คือขายไปขี่มันครับ
ขายแต่ขี่ปีนั้นนะครับบัดนี้เอาเวาแนวทางตอนแนวทาง
ที่นี่ที่นี่เรื่องคุณผมก็เอาปุ๋ยมาใส่เอาเอาแกะมาใส่แน่
ครับ ครับ
ผมตีขอกมันนี่มันนี่มาใส่ขอกปั๊บนี่ผมจะฉีดเลยฉีดทายพยาธิบำรุง
ครับ
แล้วก็จะเอาเกลือแร่มาใส่อีกนะ
อืม
ก็มันเละเนี่ยกินเกลือแร่มันเข้มๆเดี๋ยวผมก็จะมีการต้านละห้อยกินแน่
ครับ
เออทีนี้ครับสี่เดือนห้าเดือนผมก็ขายครับ
ครับเออบัดนี้การตลาดเป็นจังไดคันงัวแบบนี้เฮาสิไปขายไส
ซื้อซื้อมือนี่ครับมาซื้อหลายครับ
ครับ
ถ้าขายบ่ออกมีคนซื้อมีตลาดรองรับอยู่ครับ
อืม
ตลาดหนึ่งตลาดกันทะลัก
ครับ
ตลาดสังขะตลาดสมปอย
อ๋อ
มันหลายครับ
ครับคันขายบ่ออกคันบ่มีพอค้ามาซื้อเฮาก็เอาไปขายตลาด
เออ ขายตลาดครับ
ขายตลาดก็ได้นะครับบ่อึดเนาะ
เออบ่อึดครับ บ่อึด
บ่อึดนะครับ
พอมีตลาดรองรับ
มีตลาดอ่าครับพ่อผู้ใหญ่ครับบัดนี้นอกจากที่เฮาเลี้ยงงัวแล้วเฮามาเลี้ยงเป็ดนะครับเลี้ยงเป็ดเฮ็ดเกษตรผสมผสานนี่การจัดการเฮ็ดเป็นจั่งใดน้อ
เลี้ยงเป็ดนี่ผมสิเลี้ยงลูกแกะออกมาผมก็สิเอามาขุนนะครับ
ครับ
ครับเอามาขุนใส่ขอก
อ๋ออนุบาลอนุบาล
ครับ อนุบาลอนุบาลครับ
อนุบาล
ครับ
อนุบาลไว้ก่อนประมาณจักมื้อเราจั่งสิได้เอาไปรวมหมู่
อนุบาลดูก่อน เดือนหนึ่งครับ
ประมาณเดือนหนึ่ง
ครับ
เราก็จั่งสิปล่อยให้เพิ่นไปกับแม่เพิ่น
ปล่อย ครับ
นะครับบัดนี้เลี้ยงยากบ่เป็ด
บ่เลี้ยงง่ายครับ
เลี้ยงง่าย
เพราะว่าน้ำก็อยู่นี่เอง
ครับ
เออบัดนี้ผมมีโรงสีนะ
ครับ
ผมจะเอาเนี่ยไปถอกให้มันกินมันจะมาแซว
อ๋อ
เออบัดนี้ตะกี้น้ำก็ให้มันกินไป
ครับ
ไม่อยากกินอะไรอยากเล่นเล่นไปนะ
โอ้ครับ ก็ก็ถือว่าเขาก็เลี้ยงไปแบบธรรมชาติของเขาเนี่ย
ธรรมชาติครับ
ธรรมชาติของเขาเนี่ยล่ะ
ครับครับ
บัดนี้รายได้เป็นจังได๋เป็ดบัดนี้
เป็ดนั่นเพิ่นมาซื้อถ้าเขามาซื้อหลายอยู่ครับเพราะว่าซุมื้อมันมี ร้านอาหารลาบเป็ดครับ
อืม
เออเพิ่นซื้อโลละแปดสิบบาท
โลละแปดสิบ
ครับ
มาเอาถึงเฮือนถึงซ่านเลยล่ะ
เอาไปส่งเขาครับ
เอาไปส่ง
ครับที่นี่ถ้าถอนเขาถอนคนให้เขาเพิ่นให้โลละร้อยสิบครับ
ครับ อ๋อคันเอาขนออกให้เพิ่น
ครับ
เพิ่นให้โลละร้อยสิบบาทนะครับพ่อแม่พี่น้องครับปีหนึ่งปีหนึ่งได้หลายบ่จากอาชีพการขายเป็ด
ครับ ปีหนึ่งขายเป็ดนี่มันได้อยู่ประมาณสองถึงสามหมื่นครับ
ป๊อดขายแต่เป็ด
ขายแต่เป็ด
ขายแต่เป็ดได้สองถึงสามหมื่นนะครับเอาเป็ดเฮานี่ปกติเฮาเลี้ยงอยู่ประมาณจักโตครับ
เป็ดนี่แม่พันธุ์ประมาณยี่สิบตัว
ประมาณยี่สิบโต ประมาณยี่สิบตัวแต่ว่าก็บ่ได้เนื้อเนื้อบากว่าแรงเนาะเพราะว่าเลี้ยงอยู่ในสระในบ่อ
ในในสาครับ
นะครับจะเลี้ยงอยู่ในสระในบ่อเอาเว้าพื้นเรื่องเรื่องแปลงเรื่องการเฮ็ดเกษตรผสมการขุดสระนี่เริ่มมาได้จั่งใด
เริ่มสุดไอ้ ผมคิดในใจนะผมมันเป็นคนดูไหนจังหน่อย
ครับ
ผมว่าหนึ่ง สิเฮ็ดหยังก่อนต้องมี เอาน้ำเป็นหลักก่อนครับเออน้ำเป็นหลักก่อน
อืม ครับ
พอดีผมเฮ็ดไปสาหนึ่งดิ เออคนเบิ่งก็ธกสเป็นยาว ยี่สิบคูณยี่สิบมันบอกพ่อผมขุดต่อไปอีก
ครับ
ผมก็เฮ็ดเกษตรบัดนี้ เฮ็ดเกษตรปลูกผักปลูกผักขึ้นชายปลูกผักสะระแหน่ปลูกข้าวโพดไปทุกอย่างนะครับ
ครับ
ที่นี่น้ำบ่พอ ผมเลี้ยงงัวหลาย
ครับ
ซุมื้อนี่เขาปลูกมัน
อืม
เขาหมายไปปลูกหน้าเขา
ครับ
ที่นี่ผมก็สูบน้ำสาไปใส่หน้า
ครับ
โดยไม่ต้องปลูกหญ้า
อืม
ทีนี้หญ้ามันป่งผมก็หว่านยูเรียลงครับ
ครับ
หว่านยูเรียลงนี่หญ้าป่งหมดปลูกแต่หน้ากับพ่อล่ะ
โอ
ผมบ่ต้องไปปลูกหน้าผู้ใด
้ ครับ
งัว
อันนี้การจัดการเนาะ
การจัดการครับ
การจัดการนะครับเฮ็ดจั่งใดหญ้าจั่งสิพอเพียงหน้าแล้งนะครับพ่อผู้ใหญ่เพิ่นว่าสูบน้ำใส่นาเลยแล้วก็หว่านปุ๋ยหญ้าธรรมชาติขึ้นงามเพิ่นว่านะครับบ่ต้องบ่ต้องเสียเงินไปปลูกหญ้าให้มันยากนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้การจัดการของเพิ่นนะครับได้ยินข่าวว่าเพชรขุดสาทีแรกนี่จนผิดกันกับเมียกับแม่เฒ่าเลยแม่นอยู่บ่ครับ
แม่นแต่ก่อน แต่สมัยก่อนผมเบิ่งแล้วบ่มีไผเฮ็ด
ครับ
ขุดสาแล้วก็ห้าสิบอีหลี
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่ผมคิดใหม่เฮ็ดใหม่บัดนี้ผม เฮ็ดแล้วเอาดินโพนใส่ปีแรกนั่น ผมขุดสา เพิ่นว่าให้ขุดสาแบบโครงการเขาแต่ผมนั่นว่า
ครับ
บ่ต้องขุดสาแบบโครงการเขาดอกเอาดินออกไปข้างเดียวเลย
ครับ
เพราะในการเกษตร คุณนายจะมีเงินใส่หนี้เขาบ่เขาเอา สามหมื่นห้าพัน ได้ครับผมซื้อใส่เอง
อืม ครับ ลงทุนหลายบ่บัดที่แรก
ลงทุนนั่น ข้างดินพ่นทั้งนี้ก็ประมาณแสนหนึ่งครับ
ครับปาดสมัยก่อนเบิดเป็นแสนถือว่าหลายแห่งเด้
หลายครับ
หลายแห่งบัดเฮ็ดจังไดเฮาจังได๋ทุนคืนบัดนี้
พอ ที่มาปลูกขิงชายนี่ปีเดียวครับ
โอ
เออกิโลละร้อยเก็บมือละร้อยโล
้ ครับ
มือละเจ็ดสิบโลแปดสิบโลครับ
โอ
ปีเดีย้วนะได้แสนเลยครับ
ปีเดียวได้เงินแสนคืน
ปีเดียวถึงแสนคือ
เมียก็เลยเศร้าดา
เท่าดา
<laughs> เมียก็เลยเศร้าดาก็เลยเฮ็ดให้เฮาปลูกกะอ่าปลูกผักปลูกหญ้าขายมาฮอดซุมื้อนี้
สบาย ขายเสมอ
ครับปกติอ่าปัจจุบันนี้เฮาปลูกหยังแหน่ครับตอนนี้
เสมอนี่ปลูก ไอ้ หยัง ผัก
ผักอีตู
อีตู
ครับ
อีตูดี
ครับ
อีตูไทย
ครับ
ไอ้
ขึ้นฉ่ายเนาะ
ขึ้นชาย
นะครับขึ้นขึ้นฉ่ายนะครับเพิ่นมีผักอีตูดีนี่ขยายความก็คือต้นแมงลักแม่นบ่ครับ
ครับ ขึ้นชาย ต้นนี้แหละครับ
อ่าใบแมงลักนะครับแล้วก็ผักผักอีตูไทยนี่ก็
ใบกะเพรา
หมายถึงว่าใบกะเพรานะครับแต่ว่าเท่าที่เบิ่งนี่จะเป็นแบบพื้นพันธุ์พื้นบ้านเนาะ
พันพื้นบาทครับ
บ่แม่นบ่แม่นว่าใบแหล่ๆใบหยังนะครับเป็นพันธุ์พื้นบ้านนะครับแล้วก็มีการอ่าปลูก
บอ
อ่าขึ้นฉ่ายนะครับพ่อแม่พี่น้องครับบัดนี้รายได้เฉลี่ยต่อมื้อสำหรับการเฮ็ดเกษตรปลูกผักปลูกหญ้านี่ ได้หลายปานใดครับพ่อ
มันเป็นบางมือครับ คือมือนี่เนี่ยถ้าเขามาเก็บนี่เขามาตัดเองนี่ จะได้มือละหาร้อยเขาตัดเลยเฮาไปสั่งให้เฮาเลย
อ๋อ
ทีนี้ถ้าเฮาไปเฮ็ดเอาเองนี่มันจะได้มือละพันสองพัน
ครับ
แบบว่าเฮาไปแต่งเองนี่ขิงชายนี่ก็
อืม
เก็บปีแรกเดินตั้งแต่ปลูกมามันกำลังซ้ำๆนี่ก็
ครับ
มันได้โลร้อยห้าสิบ
โอ
เอ้อเก็บมือละห้าสิบโล
ครับ
มือละเจ็ดสิบโล แต่มันลดลงมาเสริมมันถึงนี่มันอยู่โลห้าสิบบาท
อืม ครับ
เออซื้อมือนั้นมันจะได้อยู่ประมาณ มือละพันครับ
ครับ
เก็บเทละพัน
ครับประมาณประมาณเฉลี่ยมื้อละพันเนาะ
ครับ
นะครับรายได้คร่าวๆของเพิ่นนะครับในการเฮ็ดเกษตรผสมผสานนะครับจริงๆ อ่าตัวนี้ก็จะได้เห็นว่าพ่อผู้ใหญ่นี่บ่ได้เลี้ยงงัวอย่างเดียว
ครับ
นะครับก็ยังมีการเฮ็ดอ่าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่พวกนี้ก็คือเป็นรายได้เสริมแต่ว่า
ครับนั่นแหละ
คันสิพ่อคันสิซ่าแต่งัวนี่มันก็สิโดนแม่นบ่
โดนครับ
มันก็สิโดนสิบ่ได้เงินซุมื้อนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้ก็คืออ่าเป็นแนวทางอีกอย่างหนึ่งนะครับ ครับสุดท้ายแล้วนะครับอยากให้ พ่อผู้ใหญ่ฝากหยังถึงพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรมือใหม่ที่กำลังสนใจอาชีพการเลี้ยงงัวนี่ครับ
ครับ ไอ้การเลี้ยงงัวนี่เฮาก็บ่ทันมีหยัง เฮาก็อย่าเด่นหลายครับ
ครับ
มีส่ำใดก็เฮ็ดส่ำนั้น
อืม
เออ มีส่ำใดก็เฮ็ดส่ำนั้นคือว่า เริ่มแรกก่อนก็ ให้เมียจ้าสักสองตัวก่อน
ครับ
เออพอมีลูกออกมา เฮาจะขายลูกมันไปงามๆเฮาก็เอาไว้
อืม
บ่งามเฮาก็ขาย
ครับ
เออ ขายแล้วก็ คือว่าเขามีสองตัวออกลูกมาคือจังซี่
ครับผม
เออออกลูกมาตัวแม่ตัวตัวแม่ก็เอาไว้ขายตัวตัวผู้
อืม
ตัวผู้นี่เลี้ยงแค่เจ็ดเดือนเลยละสองสามหมื่นเพราะว่าเดี๋ยวนี้งวดเดี๋ยวนี้
ครับ
เพิ่นหางัวสีสีแดงครับ
ครับ
ของดีๆเนี่ยนี่ก็เอาขึ้นว่ามันนี่แต่แต่ม่านอยู่เพิ่นให้ผมหกหมื่น
โอ
เอาลง้มาเดี๋ยวไปเจ็ดหมื่นมาอยู่ได้นี่
ครับผม
งัวนี่มันแพงงัวสีครับงัวสีแดง
ครับ อืม เน้นสีแดง
งัวสีแดง
ครับ เน้นสีแดง
เออ
ครับ
ทีนี้เลี้ยงก่อนแต่ก่อนก็เลี้ยงสองโตพอได้มาแม่ออกลูกอีกแม่เนี่ยเป็นสาวก็เอาลูกมาอีกเขาก็ได้ไปเรื่อยๆครับ
ครับ อืม
เออพอขายเขาก็ขายแน่
ครับ
พอเอาไว้เขาก็เอาไว้
ครับ
เอออย่าไปขายหมดแม้มันหมดเลยได้เอ้อขายแน่แบ่งไว้แน่
โอ ครับ
เออทีนี้เขาก็เงินนี่บ่แม่นเงินใส่อย่างเดียวเขาขายเป็ดแน่ขายหมูแน่ขายผักแน่เออแต่ละมื้อเขาได้อันนั้นแน่ได้อันนี้แน่ผสมผสานกัน
ครับ ครับ อื
ครับ
ม
นั่นแหละ
ครับ
จนเอาซุมื้อนี่ผมนี่พ่อเลยแหละงัวก็เต็มของหมดแล้ว
ครับ
เออจนว่าผมได้เงินพ่อพอเหลือเหลือซื้อหน้าแล้วครับงัวก็อยู่คือเก่าอยู่
โอ้ ครับ
เออเงินก็พอได้ซื้อหน้าซื้อหยังเออ งัวก็อยู่คือเก่า
ครับ ตัวนี้
บัดนี้ผมว่าผมพ่อเลยแหละบัดนี้เออ
ครับ
ต่อไปนี่ถ้าต้องเอาลูกผู้โตดีอีกจะไปขายหน้าไปขายงัวซื้อหน้ากัน
โอ้
เออบ่ต้องยาก
ครับ
ครับ
ตัวนี้คือคอกผู้ใหญ่นะครับ อันนี้แนวทางที่เพิ่นฝากไว้ก็คือโรงเรือนอีหยังคอกนี่นะครับ เพิ่นก็ว่าอย่าไปเฮ็ดใหญ่แล้วก็เริ่มเลี้ยงจัก
เดี๋ยวมันใหญ่หน่อยก่อน
ครับ เริ่มเลี้ยงจักสองตัวก่อนนะครับพอพออยู่ได้เนาะครับ แล้วก็เฮ็ดอาชีพอย่างอื่นผสมกันไปนำนะครับพอมีรายได้จุนเจือกันนะครับเรื่องของการเลี้ยงงัวนะครับ แล้วก็พัฒนานะครับแต่กี้งัวตัวละห้าพันเนาะ
ตัวละห้าพัน
นะครับได้ยินข่าวว่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ตัวน้อยๆ
ครับ
นะครับขายสามตัวก็แสนหนึ่งแล้ว
สามตัวแสนครับ
นะครับสามตัวแสนนะครับพ่อแม่พี่น้องนี่คืออ่าการเปลี่ยนแปลงนะครับ การเปลี่ยนแปลงของการเลี้ยงงัวนะครับก็มันพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะ
พักกันไปเลยครับ
นะครับคันตัวน้อยๆสิได้บ่สามตัวแสนผู้ใหญ่ว่า
ตัวหน่อยก็ได้ครับมันต้องรุ่นนี้ครับ
บ่ได้เนาะ อืม
รุ่นนี้ขึ้น
ครับมันต้องรุ่นตัวใหญ่ๆเนาะ
ตัวใหญ่
หาแม่พันธุ์ก็ให้พัฒนาเป็นแม่พันธุ์ใหญ่ๆ
เจ็ดเดือน พัฒนาพันธุ์ใหญ่ๆครับ
ครับเป็นพันธุ์ใหญ่ๆนะครับอ่ะคันพ่อแม่พี่น้องสนใจนะครับ อยากมาศึกษาดูงานคือผมมานี่มาได้บ่
ได้ได้ครับได้
อ่าพิกัดอยู่ไสนอนนี่บ้านใด
บ้านน้องคู่ครับติดบ้านน้องคู่ครับ
ครับ
วัดบ้านน้องคู่ตำบลโพกระสัง
ครับ
อำเภอขุนหาญครับ
อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ไปบ่ถืกมาบ่ถืกมีเบอร์ให้พี่ให้น้องบ่เอาฝากเบอร์เลยครับ
มีครับ ศูนย์เก้าสาม
ครับ
ห้าสี่แปด
ครับ
หนึ่งศูนย์แปดแปดครับ
ครับ อันนี้เบอร์
เบอร์โทรครับ
ผู้ใหญ่ยินเนาะ
ครับผู้ใหญ่
นะครับผู้ใหญ่ยินนะครับคันพ่อแม่พี่น้องสนใจนะครับ อยากมาเยี่ยมมายามงัวเง้อพ่อได้แบ่งได้หยังบ่
กับพ่อใจแบงอยู่ครับ
พ่อได้แบ่งเนาะ
ครับ
นะครับผู้ใดสนใจก็แวะมาเบิ่งกันได้นะครับ อยู่อ่าที่อยู่ก็ตามที่เพิ่นบอกไว้เมื่อนี้นะครับ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ยินนะครับ ที่เพิ่นอนุญาตให้ผมพาพี่พาน้องมาเยี่ยมนะครับ มาเยี่ยมฮอดบ้านฮอดคอกงัวนะครับ จากยืมเงินห้าหมื่นมาซุมื้อนี้ซื้อรถซื้อเรือซื้อไร่ซื้อนานะครับกับพออาชีพการขายงัวของเพิ่นนี่ละเพิ่นว่านะครับมื้อนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ